พลอยจะสไลด์เค้กออกเป็นสองชั้นแบบนี้นะ ใช้ที่ล็อกมีดช่วยค่ะ เราจะสไลด์ได้ง่ายขึ้น แล้วไปประกอบเค้กกันเลย ใช้พลาสติกพันเค้กแบบหนาแบบนี้นะคะ มาพันรอบเค้กเลย ใส่วิปปิ้งครีมชายรสบางๆนะคะ ตามด้วยองุ่นไซมัสคัสที่ล้างสะอาดแล้วซับน้ำให้แห้งค่ะ พลอยหั่นครึ่งแบบนี้นะคะ เรียงให้ทั่วเลย ใส่ซอสองุ่นไซมัสคัสที่เราทำไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยองุ่นนะคะ แล้วก็วิปปิ้งครีมชายรสบีบใส่ให้ทั่วเลยค่ะ ตามด้วยเนื้อเค้กอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่ซอสองุ่นค่ะ ปาดวิปปิ้งครีมให้เรียบเลย เสร็จแล้วบีบตกแต่งให้สวยงามตามชอบเลยค่ะ อายุของขนมตัวนี้จะเก็บไม่ได้นานมากนะคะ เพราะมีผลไม้สดอยู่ด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูเค้กองุ่นไซมัสคัสหรือเค้กองุ่น shortcake เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้อยู่ที่วิปปิ้งครีมชายรสโกวิปท็อปปิ้งกล่องนี้เลยค่ะ พออยากให้เพื่อนๆลองใช้กันนะคะวิปปิ้งครีมของชายรสเขาอร่อยมากๆเลย สามารถหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ใกล้บ้านได้เลยค่ะ หรือจะสั่งผ่าน เค ซี จี ออนไลน์ก็ได้เลย ถ้าเพื่อนๆลองทำเมนูนี้แล้วอย่าลืมแวะมาอวดผลงานให้พลอยชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ